ก็แล้วแต่นะเห็นคนอยู่ไม่อยากเข้ามาก็แล้วแต่
ออกไปสัตว์
ทำไม อย่ามาเก็บความใส่ไฟเท่เลย
โอเคไหม โอเคแบบโอเค
อ๋อไอ้สัตว์นรก
ซ่อมอยู่โดยไม่มีอะไรกั้น
วิภาวดีถูกยิง ให้ติดตามหาพี่มันล้อมเอาหน้าหนูก่อน
บัวถวยสิเพชรเห็นเพชรแทงดอกทอง
อย่ามาเก่งกับกูนะอีปลาทองเชิดมึงรู้จักไหมคำว่าเชิด
ฉันไม่ชอบ